วันนี้ LANKADESA by Lanka Kumar ขอนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักศิษย์สายธรรมกิติวงศ์รุ่นที่สอง ผู้มีชื่อว่า พระเทวรักขิตชัยพาหุเถระ พระเทวรักขิตชัยพาหุเถระเป็นศิษย์ของพระสังฆราชธรรมกิตติสีลวังสเถระ ครั้นบรรพชาและอุปสมบทแล้วได้ศึกษาเรียนรู้พระธรรมวินัยและวัดปฏิบัติ ภายใต้คำสั่งสอนของพระสังฆราชศีลวังสเถระ จนเชี่ยวชาญแตกฉานในคัมภีร์พระไตรปิฎกและคัมภีร์พระพุทธศาสนา ต่อมาครั้นอาจารย์มรณภาพล่วงแล้วได้ทำหน้าที่เป็นสมภารเจ้าวาดคเดลาเดนิยวิหารสืบต่อ ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ พระเจ้าภูวเนกพหุที่สี่แห่งอาณาจักรคัมโปละ ได้สถาปนาพระเถระในตำแหน่งพระสังฆราชชื่อว่า พระธรรมกิติเทวรักขิตชัยพาหุมหาสามีเถระ คัมภีร์มยุรสันเดสยะได้พรรณนากิตติคุณของพระเถระดังความว่า พระสังฆราชธรรมกิติเทวรักขิตชัยพาหุเถระ เป็นผู้ทรงปราชญ์ฉลาดเลิศล้ำด้วยปัญญา เป็นผู้ยกธงแห่งพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะตลอดเกาะลังกา ต่อมาประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า พระเถระร่วมมือกับพระไมตรีเถระแห่งสำนักคละตุรุมูลปิริเวนะ ได้ช่วยกันชำระและฟื้นฟูการพระศาสนา ภายใต้การอุปถัมภ์ของเสนาบดีนามว่าวีระพาหุแอปา ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าภูวเนกพหุที่ห้าแห่งอาณาจักรคัมโปละ พระสังฆราชเทวรักขิตชัยพหุเถระ เป็นพระสงฆ์ทรงปราชญ์มีผลงานด้านคัมภีร์สี่เล่มได้แก่ หนึ่ง คัมภีร์กวีนิพนธ์ภาษาบาลีชื่อว่า ชินโพธาวลี สอง คัมภีร์ภาษาสิงหลชื่อว่านิกายสังคหายะ สาม คัมภีร์ภาษาสิงหลชื่อว่า พาลาวตานสันเน และ สี่ คัมภีร์ภาษาสิงหลชื่อว่าสัทธมาลังการยะ ประเด็นน่าสนใจเพิ่มเติมคือ สมัยเดียวกันนี้พระธรรมกิตติเถระแห่งอาณาจักรอยุธยา ได้เดินทางมาศึกษาพระธรรมคัมภีร์กับพระสังฆราชเทวรักขิตะชัยพหุเถระ ต่อมาครั้นเดินทางกลับอยุธยาแล้ว ได้แต่งคัมภีร์ภาษาบาลีเล่มหนึ่งชื่อว่าสัทธรรมสังคหะ มีเนื้อหาว่าด้วยประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาในอินเดียและลังกา